สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆรถกระบะสายซิ่งนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายซิ่งนะห้ามพลาดเลยนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพป้ายแดงนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าราคาไม่แรงนะคะคันนี้ราคาไม่แรงปีใหม่ไมล์น้อยมากๆนะคะคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะคันนี้นะคะเป็นตัวสเปคแคปเอาใจสายซิ่งเลยนะคะ ได้ในส่วนของล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะสามกไก่ สามทอพุเท่าทอฐาน สี่หนึ่งสี่เจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ isuzu จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ด้านล่างไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ สายซิ่งเนี่ยชอบเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็ก ล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้านะแม็กเท่ๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของยางรถคันนี้นะคะ เป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ ยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ ลูกค้า ช่วงล่างของรถคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพป้ายแดงเลย เรื่องของการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ กระจกในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ เป็นตัวสเปคแคปนะคะคันนี้นะ ฝาครอบกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะ เป็นสีดำกระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าโลโก้ของ isuzu นะคะ มีติดอยู่นะคะ คันนี้สวยๆเลยนะ ร่องรอยของการใช้งานถือว่าน้อยมากนะคะ เพราะว่าเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระบะแคปของเขานะคะนี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าไฟด้านท้ายดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ มือจับประตูด้านหลังเขาจะเป็นสีดำนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้เห็นเด่นชัดนะสำหรับใครที่เป็นสายซิ่งนะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลย หรือว่าจะซื้อไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นกระบะแคปนะคะ แคปเปิดได้นะ สภาพเดิมๆสภาพสวยๆเลยนะคะพลาดกันไม่ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศู เก้าห้าแปดเจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ รีบโทรมาหานัดกันได้เลยนะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้า แต่ว่าเวลาพับอะคือเป็นแมนนวลก็คือพับมือนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีช่องวางแก้ววางขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ คันนี้กลิ่นใหม่ๆยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถสภาพป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าได้ในราคามือสองนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำได้นะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ นัดไม่ได้ถือกุญแจมาแต่จะให้ดูใบสคบนะคะ นี่เป็นรถ Isuzu D-Max ตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะ ไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ คันนี้ warranty ของศูนย์ยังเหลือๆนะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ได้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะ เสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ อนาล็อกนะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์ manual นะหก speed นะคะ เกียร์ manual หก speed นะ คอนโซลของเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ นี่ ด้านข้างคอนโซลด้านข้างเขามีที่วางแก้วน้ำที่พักแขนสามารถเปิดเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ คันนี้นะสภาพกลิ่นใหม่ๆยังอยู่เลยนะคะ เป็นเบาะหนาไม่ใช่ เป็นเบาะสีดำเดินด้ายสีขาวนะคะ เป็นทรงรูปรองรีระของเราเลยนะคะรูปสวยๆเลยนะคะฝ้าเพดานเนี่ยใหม่ๆเลยนะ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนนะคะ ที่บังแดดยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นสแปบนะคะ open cab เปิดได้ตรงประตู cab เขาก็ที่วางแก้ววางขวดน้ำให้นะคะ ลูกค้า ด้านหลังนั่งสบายๆนะคะ อ่า สวยๆเลยนะคะ คันนี้ ถุงเครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ ก็จะอยู่ตรงด้านล่างใต้เบาะนั่นเองนะคะ สวยๆเลยนะ สายซิ่งห้ามพลาดเลยกับรถคันนี้นะคะ เป็นรถ Isuzu D-Max ตัวแคปแคปเตี้ยนะคะ แต่งล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลขนาด สี่สูบ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพสวยๆ ใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปของรถคันนี้นะจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนรถโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ก็ยังมีติดอยู่นะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้เลยนะคะคันหน้าเดิมๆนะคะ ตรงๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ สวยๆเลยนะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตด้านในนะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะฉงวนกันความร้อนก็ยังมีติดอยู่นะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Isuzu D-max หนึ่งจุดเก้า S นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะ สนใจนะคะ โทรมาหานัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ